สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ
สวัสดีครับผมปีเตอร์ Mirage ครับ
วันนี้เราจะมาชมหน้าจอที่สเปคแรงที่สุดในประเทศครับคุณปีเตอร์ครับ
สุดยอดมากๆเลยครับคันนี้ครับ
ในรถรุ่นไหนครับคุณปีเตอร์ครับ
คันนี้นี่เป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ เป็น Mercedes-Benz ครับ
กับหน้าจอ Android ตรงรุ่นครับ ในรุ่นแรมหก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ไฮไลท์มาก ๆ ครับ หลายท่านเนี่ยคิดว่ารถรุ่นเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนจอได้ครับ เพราะว่ามันเป็นจอที่ฝังมาอยู่ด้านหลังครับ original มัน แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นจอ widescreen เลยครับ คุณวิลลี่ครับ
โอ้โหนี่ครับอลังการงานสร้างครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
เนี่ยครับ ผมให้ดูครับ นี่ เป็นระบบ Android นะครับ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ
อือหือ
เนี่ยฮะ
สุดเจ๋งลื่นเร็วแรงครับท่านผู้ชมครับ
เล่นแอปพลิเคชันได้หลากหลายเลยครับ
โอ้โหตัวนี้เป็นแรมหก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลยคุณปีเตอร์นะ
สุดยอดมากเร็วลื่นแรงครับ
อือหือ
เดี๋ยวผมลองเข้า YouTube ให้ทุกท่านดูกันครับ นี่ครับ YouTube นะฮะ
YouTube มีทุกคอนเทนต์ให้รับชมครับ
นี่
นี่ YouTube ครับ
ยืดได้ด้วยอย่างนี้ อ่า
โอ้โหขยายจอได้ด้วยครับท่านผู้ชมครับหน้าจอแบบ ไอ พี เอส Screen ครับชัดแจ๋วครับยังไม่พอนะดังเบาจับพวงมาลัยได้ด้วยใช่ไหมครับคุณปีเตอร์ครับ
ใช่ครับ อย่างนี้ครับ
You made a big mistake coming here.
Au contraire, mon frère.
เป็น plug and play ทั้งหมดครับนี่
The mistake was thinking you'd won.
ครับ หน้าจอตรงรุ่น Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ครับ
<laughs> I don't think
อ่า เรามาดูตัวอื่นนั้นครับ นี่ครับ YouTube นะฮะ
สวยจริงๆนะคุณปีเตอร์นะตัวนี้
ภาพคมชัดมากฮะ Netflix ก็ได้นะครับ คุณวิลลี่
โอ้โหสุดเจ๋งครับ
นี่ครับครับท่านที่มีสมาชิกครับ สามารถดู Netflix ได้แบบ โอ้โห เป็นหมื่นๆเรื่องฮะ
อือหือนี่ครับที่นิยมที่สุดตอนนี้ครับ
เนี่ยคนที่ติดตามซีรีส์เนี่ยโอ้โห ดูกันมันครับเนี่ยฮะ
จอใหญ่จริงๆนะ สิบสองจุดห้า นิ้วเนี่ยครับ
นี่ครับ เลื่อนได้ลื่นอย่างนี้เลย
그럼 후원받는 학생들과 재단장님 그리고 후원자님들의 기념사진 순서가 있겠습니다.
นอกนอกจากนั้นนะครับ หลายคนครับที่ติดการใช้ Google Map กับมือถือครับ แล้วเวลาขับรถแล้วอันตรายมาก ตอนนี้ผมแนะนำใช้แอปพลิเคชัน Google Map บนตัวนี้เลยครับ นี่ฮะ
ยังไงครับคุณปีเตอร์
นี่ครับ โอ้โห มันมันใหญ่ครับเนี่ย แล้วมันอยู่บนหน้าจอครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวคุณ คุณวิลลี่ลองสั่งการด้วยเสียงดูนะครับ
ซีคอนสแควร์
นี่ครับ โอ้โห มันเร็วมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเร็วมากๆเลย
สะดวก สะดวกมากๆเลยนะ โอ้โหนี่ครับ
เนี่ย
ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับท่านผู้ชมครับ
เราก็นำทางได้เลย แต่ไฮไลท์ของตัวนี้ครับ มากไปกว่านั้นเนี่ย หลายคนอยากดูหนังและใช้งานแผนที่เนี่ย คุณวิลลี่คิดว่าใช้ได้หรือเปล่าครับ
น่าทำยังไงครับเนี่ย
นี่ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เขาเรียกว่าระบบ Picture in Picture ครับ นี่ฮะ
เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวนะคุณปีเตอร์นะ
ใช่ครับ อ่าโอเค นี่นะครับ นี่ กดตรงนี้ครับ ถ้าต้องการแบ่งหน้าจอครับ อย่างนี้เลยครับ แล้วเราก็สามารถเลือกหนังที่เราอยากดูหรือว่าแอปพลิเคชันที่เราใช้งานได้ครับ ส่วนฝั่งนี้ผมจะใช้เป็น Google Map นะฮะ อ๋อ อยู่นี่ นี่ครับ
Picture in Picture ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
About to.
เพลิดเพลิน ทุกการเดิน
So will that idiot sheriff and his wife.
ทางครับ
And your little dog, too!
สุดเจ๋งเลยนะคุณปีเตอร์นะ
สุดๆแล้วครับนี่ครับ
โอ้โหนี่ home theater เคลื่อนที่เลยครับ
โอ้โห เนี่ย
เหมือนอยู่ในโรงหนังครับ
แล้วนี่เราก็นำทางไปครับ เราก็กดได้ทั้งสองสกรีนเลย นี่ครับ งี้เลย สุดยอด
Listen, I don't know if you're aware.
แล้วคันนี้มีกล้องมองหลังด้วยไหมคุณปีเตอร์
อ่าในขณะที่เราขับรถนะครับ
Rachel does not care for you at all.
หรือเราจะถอยจอดนะครับ
Seriously.
เรายังสามารถเข้าเกียร์ถอยได้แบบนี้เลย นี่ มันก็ตัดอัตโนมัติครับ แล้วเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับนี่
โอ้โหสุดเจ๋งครับ
สุดยอดครับ
หน้าจอ Android ที่แรงที่สุดในประเทศครับในรุ่นแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับและใหญ่ถึง สิบสองจุดห้า นิ้วเลยครับหน้าจอตรงรุ่น Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง คันนี้ครับ
อ่า นี่ครับ ลื่นเร็วแรง เชื่อไหมครับ คุณ คุณ คุณวิลลี่ครับ
ครับ
คือมีลูกค้าหลายคนเขาถามว่า แล้วจอเดิมของรถกับระบบเดิมของรถยังอยู่หรือเปล่า
นั่นนั่นเถอะ
อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เพียงแค่กดวิทยุเดิมของรถนะครับ เท่านี้ครับ ก็สามารถใช้งานวิทยุเดิมผ่าน iDrive ได้เหมือนเดิมเลยครับ
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ
control ผ่าน iDrive ได้เลยนะ
ได้เลยครับ
นี่ครับระบบเดิมของรถยังอยู่ครบครับ
นี่ครับ ยังอยู่ครบเลยนี่ นะฮะ
ก็ถือว่าไม่เสียอะไรเลยของรถรุ่นนี้
ไม่เสียเลย
ไม่เสียรับประกันศูนย์ด้วย
ใช้ได้หมด ไม่เสียครับ Plug and Play เลยครับ
โอ้โหสุดเจ๋งครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
โอเคครับท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับติดต่อเข้ามาที่พวกเราได้ตามหมายเลขด้านล่างนี้เลยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ